สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องน้องมะลิคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งน้องชายตึกปลา มื้อนี้มาตึกปลา หนองก็น้อยๆเนาะพี่น้องเอ้ย มันขอนเลย น้องชายเฮากำลังงมปลาเนาะ
แหละ
เช็คดูดีๆ มันมุดขี้ตมได้ คันเบิ่งดู ใช่แฮ
ปลาค่อตัวซอย
ไส งมดีๆ นี่กว่า โอ้ย
เดี๋ยวเรามาขอนี่
ไส ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งพ่อพี่น้อง เอ้า ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง
อ้าว ปลาค่อ
ฮะ ได้อีกโตแล้วพี่น้องเอ้ย งมมาสิก็ได้ มาตึก มันอยู่ในขี้ตมเนาะพ่อพี่น้อง อ๋อ กุ้ง แม่นบ่ คันเบิ่ง คันเบิ่ง
กุ้ง เอ้ย มี มี มี
นั่นเด้ คันเบิ่ง เด้ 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 น่ะ ปลาค่อนะ ปลาดุกบ่ค่อยมีได้น้องนี่
ใช่ปะ
นั่นแหละ คันเบิ่งในขี้ตมนะ มันอยู่ในขี้ตมนั่นแหละ ปลามันน้ำบก มันอยู่แต่ขี้ตม
ไม่ใช่วะ
คันเบิ่งอยู่เท่านั้นแหละ มันบ่ใช่
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ปลาดุก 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 ปลาดุก
จับส่วนขึ้นมาเลย จับส่วนฉีกขึ้นมาโคกพี้ เออ ฉีกมา เออ โอ้ ปลาดุกน้อย เออ ปลาดุกน้อย
ปลากุ้งนะ
กุ้งลายเนาะ บ่ตึกงมมันก็ได้พี่น้องเอ้ย เหยียบเบิ่ง มีตมมันสิอยู่ที่เขาตมเนาะ นั่นแหละ ตัวหนึ่งก็ถูตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาดุกน้อยนะ
ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
เฮ้ย ปลาค่อใหญ่บ่ อ๋อ พี่น้องเอ้ย ได้ปลาค่อใหญ่อยู่พุ้น เฮ้ย น้ำมันข้นเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ตึกงมเอาโลด
เออ ได้อีหลีนะ สองโตแล้ว
สามแล้ว โอ้ ตัวหนึ่ง สี่ ทั้งปลาดุก
อันนี้วะ เฮ้ย ตัวหนึ่งปลาค่อนะ
โอ้โห เด่นให้มานอนอยู่
โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย
นี่ มีสองตัว
นี่เห็นแล้ว ลงไป เมื่อไหร่จะเจอไปงม พี่น้องเอ้ย เด้อ
สี่โตแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
งม
ไปใส่
งม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องมะลิเป็นมือกล้อง เป็นตากล้องตอนนี้ พ่อน้องมะลิลงลุย แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามแดดแดด ฮ้อนฮ้อน
เอาตัว
อ้าว ก็พ่อน้องมะลิลงลุยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้บ่ ฮะ
ตึกปลาน้องน้อยพ่อแม่พี่น้อง
อะไรก็ว่ามีนะ ด้วย
คือบ่แห่หว่านเนาะ
ได้นะ มันตัวมันหลุด ไม่ได้เนาะ
ปลาซิวนะ เต้นโคโค่พี่เนาะ หมดแล้วบ่จัก
ยังสองตัว
เบิดมันมีนะเดี๋ยว
เอ้ย
เป้งว่าซะพ่อแม่พี่น้อง เป้งทางเนาะ ในไส จำตะมาซะ แหหว่านแล้วนะ น้องน้อยๆ นี่
หว่านบ่ได้ แหหว่านมันสิกำเริบ
นี่ โอ้ย
เป็นไร
บ่เห็นดอกถึงใส่ลงถึงเลิกอีกแล้วนะ เนี่ย ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องตัวหนึ่ง
แหม
ดิ้นดัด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  มันสิลงน้องเลยนี่มันสิลงน้องอีกเลย
ลายไปเหียนเลยทุกคน บอกไปดูนะ
ลงบวกกิน
แม่งความอาว
แล้วบทช้ามันมาเป็น มาเหยียบเนาะ ช้า
สองไอ้น้องลงลุยพ่อแม่พี่น้องเลย น้องนี่น้องเองเนาะ
บ่ได้นะมันยาวมันขึ้นมาเลยในที่ตมนะ เป็นหัวมันเลย
ขึ้นน่ะแหละ
นี่มันตก
มาเบิ่งมาได้จักโตแล้วเนาะ หาโตพ่อแม่พี่น้อง
โอเคนะ
หาโต พ่อออมพ่อแก่งั้นเนี่ย
นี่มันเต้นติดต่อ
กุ้งนะหัวสงอง
มาเบิ่งอ่าวเพิ่นซาป่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่งอยู่เพิ่งช้าอยู่เพิ่งช้าเห็นมึงแล้ว ไอ้ป้าไล่ลงน้ำเห็นมึงวะกูจะมาสอนเอาแล้วสอนเอากุ้ง
พ่อน้องมะลิสิมาสอนเอากุ้งมาซะ
มาสอนต้องเจอกู
เห็นมึงว่าพ่อได้มาสอนกุ้ง
เอาได้ลบได้
นี่ ผมคนลงมา
ซาป่าพ่อแม่พี่น้องเลย น้ำน่ะน้องในน้องเด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้ตอนตาเพื่อสิเบิดเนาะ แสบตาได้โอ้
หางลูก เอาละ เดี๋ยวมันขึ้นมาเองหรอก
ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวหนึ่ง โห
เห็นบ่
ดินก็ขวัดกัน
นะเบิร์ดนี่หรอ
ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ลุงโบปิ้งเงินเซ็ตเลยว่ะ
มา
ซ้ายมันเบิร์ด
ได้มาอีกแล้ว
นี่นะ ง่ายน้องตี
พอน้องมะลิก็ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย แต่ว่าตัวน้อยเนาะ
ลูกน้อยเห็นไหม
ปลาดุกน้อย ระวังมันสินำมือบัดนี้
นี่ไม่ใช่
แล้ว
ชนที่ตมบุรมลอยมาหาตีนเนาะ แล้วเดี๋ยวแก กุ้งที่สอนผู้พอ
กุ้งก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเลย
ไม่ได้ แป้งหรือแป้งน้ำครับคุณนะไม่ได้ตอนกุ้ง แป้งกินเนี่ย
เพียงแต่มันตายก่อนนั่นที่สระน้ำมันไปปานนี้ ว้าตัวใหญ่อะลิจ้อย กุ้งนะ ปลาเค็งก็มีพ่อแม่พี่น้องเลย มืออาชีพภาษามาเบิ่งมืออาชีพงมปลาพ่อแม่พี่น้อง
ลูกชายเจ้าหน้ามันต้องแนวนี้เนาะ
มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เงี้ยใกล้นี่พี่น้องเอ้ยน้องก็ยืนข้างทางคนละข้างทาง
น้องข้างทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในใกล้ๆเฮือนเฮานี่เนาะ ผู้ดีแล้วแรง เฮาก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมะลิเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ๊ายบาย